ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้อง ทั้งช่อง YouTube ทาง Facebook ทางไลน์ทางช่องต่างๆทางส่วนต่างๆพี่น้องครับมื้อนี้ จิตอาสา นะครับ บ้านโนนพยอมหมู่ที่8ศรีสว่างโพนทราย101ครับ การทำความสะอาดตัดหญ้าในถนน กลางหมู่บ้านบ้านโนนพยอมพี่น้อง ครับก็เนื่องด้วย ช่วงนี้ในเขตตำบลศรีสว่างนะครับทุกหมู่บ้าน15หมู่บ้านนี่ มี โครงการมีนโยบาย นะครับพี่น้อง ให้ทำความสะอาดในเขตหมู่บ้าน เขต5ส่วนครับ <coughs> ในเขต15หมู่บ้านของตำบลศรีสว่างนะครับซึ่ง เพื่อเป็นความสะอาด ในหมู่บ้านใน ถนน รอบหมู่บ้านนะครับพี่น้องนี่คือ ส่วนของมนุษย์พยอม เพราะว่าเนื่องด้วย ก็มีหลายอย่างหลายขั้นตอนพี่น้องซึ่ง มือวันที่ โทษครับมือวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะครับวันนี้วันศุกร์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์นี่ที่จะถึงนี่ ครับเนื่องด้วยทาง พระคาวาทางด้าน พระเดชพระคุณ พระมหา อุดรนะครับอุดรธรรมโยนะครับเจ้าคณะ อำเภอโพนทรายคนใหม่นะครับเพิ่นมา เพิ่นจะได้มาบ้านโนนพยอมนะครับมา พบปะพี่น้องบ้านโนนพยอมครับก็ผมดีใจครับดีใจครับดีใจที่ พาผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับไหนมา เยี่ยมเยือนพี่น้องบ้านโนนพยอมบ้านเล็กๆบ้านติดชายแดน นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ตามที่ ทราบก็คือวันอาทิตย์ที่ฮอดนี่ครับ ถ้าบ่มีการเปลี่ยนแปลง นะครับ วันอาทิตย์ที่ฮอดนี่แหละครับวันอาทิตย์อีกมือสองมือนี่ละนะครับ ต้องขออนุญาตที่มีเสียง เพราะเครื่องตัดหญ้าดังนะครับคงสิบ่เป็นหยังเนาะ นะครับนี่คือ ก็ได้ว่า อาสาคือหน่อยคนนะครับเนื่องจากว่าผู้ที่เป็นมีเครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้าก็บ่หลายคน หลังจากตัดแล้วนะครับพี่น้องก็สิมาซอยกันกวาดซอยกัน ทำความสะอาด นะครับ วันอาทิตย์ที่สิฮอดนี่แหละครับ นะครับพี่น้องมันก็ย่อมก็ที่ ให้การต้อนรับ พระเดชพระคุณพระมหาอุดรธรรมโยนะครับเจ้าคณะ อำเภอโพนทราย นะครับโพนทรายโพนไม้งานนะครับเนาะครับเพิ่นมา ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอโพนทราย ครับเพิ่นสิมาเยี่ยมพี่น้องมันก็ย่อม แล้วก็เพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อว่าซั่นนะครับเพิ่นก็สิมา ถามข่าวมา ทั้งวัดครับทั้งวัดก็ทั้งวัดพี่น้องนะครับ ไปที่วัดไม้ทุ่งลำธารนะครับซึ่งอยู่ ทั้งทิศฟังเสียวนะครับ วัดไม้ทุ่งลำธารนะครับ มาเยี่ยมพี่น้องซะนะครับ มา หลายอย่างอยู่ครับ ผมขอ อนุญาตบ่ชี้แจงกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ ที่ฮอดนี่นะครับที่ฮอดนี่เพิ่นก็สิมาผมก็ยังสิ แจ้งขออนุญาตนะครับพระเดชพระคุณ ท่านพระมหาอุดรธรรมโยเนาะครับเจ้า คณะอำเภอโพนทรายถึงเพิ่น อยู่วัดบ้านอ้นนะครับ วัดบ้านอ้น นะครับอยู่หลังโรบินสัน นะครับร้อยเอ็ดผมก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกนะครับแต่ว่า วันที่9สิงหาที่จะถึงนะครับเพิ่นสิมีการมอบ ทุน ผม ทราบเป็นบางส่วนว่าสิมอบเครื่องฟอกไตนะครับ เครื่องฟอกไต ให้โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับมูลค่าเกือบล้านบาท นะครับ นี่คือความ หรือข่าวที่ผมได้ยินมาและ ส่วนอื่นๆนะครับ ในจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อนั้นวันที่9สิงหา นะครับ อยู่วัดบ้านอ้นหลังโรบินสันมาท่าน ผมก็พยายามสิไปครับสิไปอยู่นะครับสิไป นะครับ สิไป ผมไม่เคยไปแล้วครับวัดบ้านอ้น สาขาว่าจะ อยู่หลังโรบินสันร้อยเอ็ดว่าท่านนะครับ วัดบ้านอ้นนะครับ ผมก็สิไป กราบไปไหว้ไป เมืองนะครับนะเพิ่นมอบทุนเพิ่นมี จิตอันกุศลมอบ เครื่องฟอกไตให้โรงพยาบาลอำเภอสุวรรณภูมิ นะครับ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเพิ่นเพิ่นว่าจังซั่นครับ แล้วก็ที่มอบทุนให้ หลายหมองหลายบอนอยู่ครับ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนั้นพี่น้องนะครับ อยู่ดีไม่แห้งก็คงสิไป พ้อผมอยู่ วัดบ้านอ้น นะครับ หลังโรบินสันมาสั่น นะครับ ผมไม่เคยไปแต่ว่าผมก็ต้องอยากไปครับอยากไปอยู่ นะครับอยากไปอยู่พี่น้องก็อยากไปอยู่ พยายามสิไปตั้งหลักไว้แล้วครับ ผมว่าเนี่ยโทรไปถามเพิ่นอยู่เพื่อความแน่ใจนะครับ โทรไปถาม ท่านพระอาจารย์มหาอุดรธรรมโยด้วยเนาะครับผม เอ่ยฉายาผิดก็ขอ อนุญาตเด้ออาจารย์นะครับผมนับถือเพิ่นนะครับเป็นเจ้าคณะอำเภอโพนทรายคนใหม่นะครับผมคือ พยายามสิไปนะครับซึ่งในขณะนี้คือ การทำความสะอาดพี่น้องนะครับ นะครับ ทำความสะอาด ตัดหญ้าในถนนกลางหมู่บ้านโนนพยอมนะบ้านเล็กๆบ้าน30กว่าหลังคาเรือน นะครับอยู่ ติดชายแดน บางคนก็ว่าอยู่กลางทุ่งนาบางคนก็ว่าอยู่ติดฝั่งเสียวครับ นะครับเพราะว่าออกจากนี่ไปหาลำน้ำเสียวนะครับไปหาลำน้ำเสียวนี่ก็ บ่ถึงกิโลครับประมาณจัก10 เซนครับ10 เซนนะครับประมาณ10 เซนเต็มที่ครับหรือบ่ถึงหรือประมาณ7 ถึง 8 เซนนะครับ นะครับ เป็นบ้านติด ฝั่งเสียว ติดชายแดนนะครับชายแดนใช้กับชายแดนติด ตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับติด นะครับติดชายแดนเพื่อนว่าชายแดนระหว่าง ตำบล หรือระหว่างอำเภอนะครับผมอยู่ศรีสว่าง โพนทรายร้อยเอ็ดนะครับข้ามไปก็ทุ่งศรีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดเดียวกันพี่น้องครับ ซึ่งกะชี นะครับนี่คือ บ้านน้อยๆนะครับ มันก็ย่อมบ้านบ่ใหญ่พี่น้อง บ้านบ่ใหญ่แต่ว่ามีความสามัคคีกันดี นะครับพี่น้อง มันก็ย่อมนะครับ บ้านบ่ใหญ่ แต่ว่าก็มี บุคลากร นะครับบุคลากรนะครับ นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่ง จังน้อยนะครับผมก็บอกส่วนแล้วกันครับส่วนนี้กันแล้วกันสักวันนะครับ บ้านน้อยๆ ก็มีบุคลากรมีผู้นำมีผู้ใหญ่บ้านมีสอบต.มีคณะกรรมการหมู่บ้านมีอสม.เหมือนกับบ้านใหญ่ๆพี่น้องคือกัน บ้าน30กว่าหลังคาเรือน พี่น้องประชาชนบุคลากรกับ ประมาณ100 กว่าคนครับ100 กว่าคน ครับ100 กว่าหรือ200เนี่ยนะครับเรื่องเด็กเล็กน้อยเด็กแดงครับ มีผู้ใหญ่บ้านมีสอบต.มี ผู้ช่วยหมด ทุกอย่างคือบ้านใหญ่ๆครับพี่น้องมีงบประมาณ บ้านละ1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านคือกันหมดนะครับคือกันหมดกับบ้านใหญ่ๆนะครับ โทษนะครับบ้านน้อย เงินหลายครับ <laughs> ว่าได้นะครับพี่น้องฮะ นะครับ นี่ถามว่าบ้านน้อย อันนี้เงินล้านบ่ได้คือกันกับพี่น้องมา ในเงินล้านดูไปความเป็นจริงก็ติดนี่หลายกว่าบ้านใหญ่ครับเพราะว่าบ้านน้อยเงินหลาย <laughs> ครับอันนี้เรื่องจริงครับพี่น้อง เรื่องจริงขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับทั้งช่อง YouTube บ่ว่าได้เป็น นะครับช่องสมชาย หลักสนามนะครับไปต่างข่าวสารความบันเทิงวิถีอีสานนะครับ พี่น้องก็ไปเมืองได้นะครับก็ไปเมืองได้วิถีอีสานบันเทิง สาระข่าวต่างๆพี่น้องพิมพ์เข้าไปกดเข้าไปครับ นะครับ ต่อไปที่เห็นนะครับที่เห็นกิจกรรมผมทำที่เห็นรูปผมเกือบกำลังกับโทษนะครับไปอยู่กับหมองครับพิมพ์เข้าไปครับใน YouTube พิมพ์วิถีอีสาน ไอ้ท่องเที่ยวครับก็ที่เห็นนะครับที่เห็นพี่น้องนะครับบางคนก็ว่าพิมพ์บ่เห็น พิมพ์หาสื่อบ่เห็นนะครับพิมพ์เข้าไปวิถีอีสานก็จะเห็นนะครับพิมพ์เข้าไป ท่องเที่ยวก็จะเห็นนะครับ เอาอย่างไรนะครับ พี่น้องผู้เคยเห็น เคย อยู่ไอ้ดู YouTube นะครับก็สิฮู้นะครับ ว่าเขาไปใส่เมืองใส่หมองใดนะครับ พี่น้อง อันนี้คือความเป็นจริงครับพี่น้อง ผมพยายาม คนมักม่วน พี่น้อง มีความต้องการให้ผมไปถ่ายคลิป ไปลงคลิป ทางช่อง YouTube ร้านค้าร้านขายกิจกรรม ต่างๆนะครับ ผมไปให้ได้ครับพี่น้องขอพี่น้องนั้น กดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ผมท่านนั้นครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับไม่ได้เสียแม้แต่บาทเดียวพี่น้องนะครับ ไม่ได้เสียแม้แต่บาทเดียวเน้นครับ ไม่เสียตังค่า ทำคลิปค่าถ่ายวิดีโอแม้แต่บาทเดียวนะครับฟรีพี่น้องฟรี นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกดคำว่าติดตามกดนะครับกดกระดิ่งนะครับนี่คือพี่น้อง ให้ความ สนับสนุนให้ความ ให้กำลังใจผม นะครับให้กำลังใจผม ผมยังจะเฮ็ดคลิปไปได้นะครับบางคนก็บอกว่าคือว่า ทำคลิปเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับ ออกเลขบ่ครับ ผมก็พยายามอยู่ครับ <laughs> พยายามและพยายามครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม